แม่
อะไร ว่าไงลูก
แม่หรือคือนมตัวอย่าง
แม่ซื้อเมื่อคืนแล้วไง วันนั้นแม่กินโซ่ไปหนึ่งกล่อง แม่ก็ซื้อเมื่อคืนหนึ่งแพ็คมีสี่กล่องทำไม
พ่อแม่กินมีกล่อง
<laughs> เห็นได้ไง แม่แอบกินไปหนึ่งกล่องเห็นได้ไง ฮะ
เห็นแม่ดูเลย
แล้วไงต่อ
ก็เลยให้แม่คืนโซ่แม่ก็เลยซื้อคืนโซ่
แม่ต้องซื้อคืนอีก
อีกหนึ่งแพ็ค
แม่ต้องซื้อคืนอีกหนึ่งแพ็คอ้าว แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าแม่ขอโซ่กินอ่ะ แม่ต้องซื้อคืนไหม
ไม่
และถ้าแม่แอบกินอีกหนึ่งกล่อง แม่ต้องซื้อคืนโซ่เท่าไหร่
แปด
แปดได้ไง
4 บวก 4เป็น8
นี่แม่นะ
ไปเอามา
อะ ไม่ให้แม่กินเหรอ
แม่กินแม่ก็ต้องมาขอโซ่ด้วยสิ
อ๋อ แม่ผิดพลาดตรงที่แม่ไม่ได้ขอโซ่ใช่ไหม สรุปแม่ต้องซื้อมาคืนกี่กล่องตอนนี้
สี่
สี่เพราะว่าแม่กินแอบกินไปแค่หนึ่งกล่อง แต่ว่าถ้าแม่แอบกินอีกแม่ต้องซื้อมาคืน
แปด
8กล่องคือกี่แพ็ค
สองแพ็ค